มาดูนะคะเรื่องเหตุเพลิงไหม้อาคารสำนักงานใหญ่ของธนาคารไทยพาณิชย์นะคะคุณผู้ชมก็เป็นประเด็นหนึ่งเนี่ยนะคะที่มีการพูดถึงว่าการที่รถดับเพลิงเนี่ยไม่สามารถจะเข้าไปในพื้นที่ได้เนี่ยนะคะบอกว่า เนื่องจากว่าสถานีเนี่ยคับแคบสถานที่คับแคบนะคะแล้วก็ต้องใช้รถกระเช้าดับเพลิงหอน้ำฉีดน้ำเข้าไปในระยะไกลขณะที่กรุงเทพมหานครเองก็มีเพียงแค่คันเดียวอันนี้จะเป็นอุปสรรคในกรณีที่เกิดเหตุเพลิงไหม้หรือไม่อย่างไรนะคะติดตามได้จากรายงานคุณออนอุษาพรหมออสค่ะ
ความกว้างของถนนรอบอาคารสำนักงานใหญ่ธนาคารไทยพาณิชย์รัชโยธินเป็นอุปสรรคที่ทำให้รถดับเพลิงขนาดกลางไม่สามารถเข้าไปในพื้นที่ได้ มีเพียงรถดับเพลิงกระเช้าหอน้ำขนาดใหญ่สั่งการด้วยระบบไฮดรอลิกจากสถานีดับเพลิงสามเสนเพียงคันเดียวที่ฉีดน้ำแรงดันสูงเข้าสู่ตัวอาคารและระงับเพลิงลุกไหม้ที่ชั้นสิบของอาคาร การควบคุมเพลิงจึงใช้เวลานานตั้งแต่ห้าทุ่มจนถึงเที่ยงของอีกวันใช้เวลามากกว่าสิบชั่วโมง
มาตรฐานที่เราออกไปพร้อมกันเนี่ย จะสูงประมาณ สิบแปด เมตรนะครับซึ่งสามารถใช้งานได้ทันทีใน สิบแปด เมตร เราได้ประเมินสถานการณ์ว่า ในการขึ้นข้างบนเนี่ยของชุดดับเพลิงในอาคารปรากฏมีอุปสรรค ติดขัดมาก ควันเนี่ยข้างในเนี่ยมันหนาทึบมากจนกระทั่งเราไม่สามารถเข้าไปได้ แล้วประกอบกับลักษณะของอาคาร เอส ซี บี Park เนี่ยจะเป็นลักษณะของการออกแบบที่ซับซ้อนพอสมควรทำให้คนที่เข้าไปเนี่ย ไม่สามารถเข้าถึงจุดที่เกิดเหตุได้นะเมื่อเห็นดังนั้นแล้วเราจึงได้นำรถที่รถรถกระเช้าขนาดสูงนะครับซึ่งได้สั่งให้ออกจากสถานีดับเพลิงสามเสนนะครับ
รถดับเพลิงกระเช้าหอน้ำมีความสูงของกระเช้ายืดสูงสุดตั้งตรงได้ถึง เก้าสิบ เมตร จะออกปฏิบัติงานเมื่อเกิดเหตุเพลิงไหม้ในอาคารสูงเกิน สิบ ชั้น การนำรถขึ้นไปใช้ต้องขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อม เพราะนอกจากทำเลที่ตั้งแล้วยังต้องคำนึงถึงแรงลมด้านบนเมื่อยามกระเช้าขึ้นไป ถ้ายืดตั้งตรงแนบกับตัวอาคารก็จะได้สูงมาก รถกระเช้าหอน้ำคันนี้นะคะจะใช้ระงับเหตุเพลิงไหม้ในกรณีอาคารสูงประมาณ สามสิบ ชั้น ซึ่งนอกจากนี้นะคะยังมีคุณสมบัติในการหักงอเพื่อเข้าไปในพื้นที่แคบอีกด้วยค่ะ รถดับเพลิงกระเช้าหอน้ำขนาดใหญ่ในกรุงเทพมหานครมีเพียงคันเดียวเท่านั้น เนื่องจากราคาสูงกว่าร้อยล้านบาท และเคยเข้าระงับเพลิงไหม้อาคารฟิโก้เพลสความสูง สิบสาม ชั้น และเพลิงไหม้เลอลาฟิเน่คอนโดมิเนียมสูง ยี่สิบเก้า ชั้นแต่ก็มีอุปสรรคเรื่องขนาดของซอย และต้องใช้เจ้าหน้าที่ประจำรถ ห้าถึงหก นาย ตั้งแต่พลขับ ผู้บังคับกระเช้า และทีมชุดขึ้นไปฉีดน้ำดับเพลิง การออกปฏิบัติหน้าที่แต่ละครั้ง ต้องมีรถคอยนำทางให้ เพราะรถมีขนาดใหญ่ การตีวงเลี้ยวโค้งแต่ละครั้งจำเป็นต้องใช้พื้นที่จำนวนมาก
ก็จะมีคนควบคุมกระเช้าหนึ่งคนนะครับ แล้วก็มีคนควบคุมหัวหนึ่งคนครับ แล้วก็จะมีด้านล่างที่คอยประสานงานเรื่องน้ำเรื่องการใช้น้ำเรื่องเวลาคือรถคันนี้มันมี
มันไม่ได้มีน้ำในตัว
มันไม่ได้มีน้ำในตัวครับ เราต้องหาน้ำมาใส่ให้มันเพื่อจะยิงขึ้นไปข้างบนครับ ก็ต้องมีพวกคนเกี่ยวกับปั๊มน้ำจะขยับกระเช้าทีนึงก็ต้องเอาน้ำออกก่อน ก็ต้องมีคนช่วยโบน้ำทิ้ง เพื่อจะขยับกระเช้า เพราะว่าตัวนี้ขยับกระเช้าภายในการใช้น้ำไม่ได้ครับผม
ภายในปีนี้ได้มีการสั่งซื้อรถดับเพลิงขนาดใหญ่เพิ่มขึ้นอีกสามคัน ไปประจำการที่สถานีดับเพลิง พื้นที่กรุงเทพตะวันออก ตะวันตก กรุงเทพฝั่งธนบุรี และใจกลางเมือง เพื่อรองรับกับปริมาณตึกสูงทั่วกรุงเทพมหานคร เลิศรัตน์เนินทองและพิษณุเล็กประทุมถ่ายภาพ อนุสาพรหมออสรายงาน
นะคะและอีกหนึ่งประเด็นที่จะตรวจสอบนะคะนั่นก็คือเหตุเพลิงไหม้ในครั้งนี้ส่งผลกระทบอะไรต่อโครงสร้างของอาคารหรือไม่นะคะสอบถามค่ะจากรองศาสตราจารย์สิริวัฒน์ชัยชนะเลขาธิการวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยนะคะสวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีครับท่านผู้ดำเนินรายการทั้งสามครับ
ครับ
ค่ะ
ครับอาจารย์ครับไม่ได้มีการเข้าไปตรวจสอบพื้นที่เพิ่มเติมแล้วตอนนี้ได้พบอะไรเพิ่มเติมเป็นพิเศษบ้างที่พอจะสามารถนำไปสู่การคลี่คลายและรับทราบสาเหตุของเพลิงไหม้ได้แล้วหรือยังครับ
คือสาเหตุของเพลิงไหม้เนี่ยก็คงต้องปล่อยให้เป็นหน้าที่ของตำรวจที่เป็นผู้ที่พิสูจน์หลักฐานนะเป็นคนแถลงจะดีกว่า
ครับ ครับ
อืม
นะครับ
ครับ ครับ
ส่วนทางด้านวิศวกรรมสถานก็คงจะเน้นไปในเรื่องของความมั่นคงแข็งแรงของอาคาร
ครับ
หลังจากที่ถูกเพลิงไหม้ครับ
ครับ งานนี้ต้องทุบไหมฮะ หรือว่าใช้ต่อได้เลยฮะ
อ๋อ ฮะคือเปิดเมื่อวันอาทิตย์ทางวิศวกรรมสถานโดยโดยตัวผมเองก็ได้
ครับ
ได้เข้าไปในในสถานที่เกิดเหตุนะฮะจริงเราเราเข้าไปร่วมกับทางผู้ออกแบบทางดร.กรุณจันทรังสุนะฮะ
ค่ะ
ในในวันนั้น
ครับ
เดินเข้าไปกันตอนห้าโมงเย็นจริงๆแล้วเหตุเพลิงไหม้นะอยู่อยู่ที่ชั้นสิบนะครับอยู่ที่บริเวณชั้นสิบเนี่ยซึ่งอยู่พื้นที่กินพื้นที่ในบริเวณที่ชั้นสิบนั้นเนี่ยมันจะแบ่งถูกแบ่งออกไปสองส่วน
ครับ ครับ
ส่วนหนึ่งน่าจะเป็นส่วนที่กองเศษกองกระดาษที่เขาบอกว่าเป็นสัญญาอะไรหมดหมดอายุอะไรแล้วนะฮะกับอีกส่วนหนึ่งเป็นส่วนของโต๊ะทำงาน
อืม ค่ะ
ครับ
นะเพลิงไหม้เนี่ยจะอยู่ในบริเวณตรงส่วนที่กองกองกระดาษอย่างที่ว่าเนี่ยก็ประมาณสักสองร้อยห้าสิบตารางเมตรเท่านั้นเองนะฮะอยู่ตรงส่วนซีกหนึ่งเนี่ยนะฮะซึ่งโชคดีที่อาคารหลังนี้เนี่ยเสาเนี่ยเรียงเป็นแถวอยู่ห่างกันช่วงเสาในประมาณสิบเมตรเพราะฉะนั้นในช่วงที่กองกระดาษนั้นเนี่ยก็จะไม่มีเสาอะไรเข้ามาเข้ามาเกะกะเกี่ยวข้องเพราะฉะนั้นเวลา
อืม
อืม
เพลิงลุกไหม้เนี่ยปัญหาโดยตรงก็คือไปกระทบกับใต้พื้นชั้นสิบเอ็ด
อ๋อครับ
ใต้พื้นชั้นสิบเอ็ดซึ่งเราเข้าไปแล้วเนี่ยเราก็จะพบว่าที่ใต้พื้นชั้นสิบเอ็ดนั้นถูกไฟ เผาค่อนข้างมากอยู่จุดหนึ่ง
ครับ ครับ
นะอยู่จุดหนึ่งแล้วก็ทำให้มีเศษ คอนกรีต ที่หุ้มห่ออยู่ในในในใต้พื้นเนี่ยหลุดกระเทาะลงมาแล้วก็ทำให้เห็นเหล็กตะแกรงอะไรอยู่บางส่วน
ครับ
นะครับอันนั้นอันนั้นแต่ว่าคือพื้นเนี่ย มันเป็นโครงสร้างที่ว่ารองรับอาคารตัวใครตัวมันมันไม่ไม่ได้ไปไปไปเกี่ยวโยงอะไรกับชั้นอื่นแต่ว่าตัวที่สำคัญที่สุดที่เราคำนึงถึงเนี่ยก็คือเสา
ครับ
ครับ
อืม
เสาซึ่งวันชั้นนั้นเป็นชั้นสิบเนี่ย มันจะต้องรองรับชั้นสูงขึ้นไปอีกยี่สิบสี่ชั้น
ครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นตัวเสาเนี่ยเราพยายาม ในในเบื้องต้นนั้นก็ต้องตรวจสอบพยายามตรวจสอบว่ามันมีรอยร้าวมีรอยเอ็นเอียงมีอะไรอย่างไรหรือไม่เนี่ยนะฮะซึ่งวันนั้นที่เข้าไปตรวจสอบกันเนี่ยก็เราก็ไม่พบ
ครับ
สิ่งผิดปกติอะไรในในตัวโครงสร้างเสาในชั้นที่สิบตรงนั้นซึ่งเราก็ทำให้ทีมที่เข้าไปเนี่ยก็เราก็รู้สึกเบาใจไปได้ส่วนหนึ่งว่าอาคารน่าจะยังคงมีความมั่นคงแข็งแรง แล้วก็ พร้อมที่จะให้เราเข้าไปตรวจสอบในเชิงลึกนะฮะ
ครับ
ในการที่จะ บอกว่า อาคารหลังนี้มีความมั่นคงแข็งแรงพร้อมที่จะเปิดใช้งานได้รับน้ำหนักบันทึกได้ต่อไปเนี่ยเราก็จะต้องเข้าไปตรวจสอบในเชิงลึกทางด้านวิศวกรรมเพื่อตรวจสอบว่ากำลังของคอนกรีตที่ถูกความร้อนนั้นเนี่ยมันสูญเสียกำลังไปมากน้อยแค่ไหน
อืม
ความร้อนที่ที่เผาในในชั้นสิบนั้นเนี่ยมันกินลึกเข้าไปในตัวของคอนกรีตเนื้อคอนกรีตมากน้อยแค่ไหนมีผลกระทบกับเหล็กเสริมในเสาหรือไม่อย่างไรก็จะต้องเข้าไปตรวจสอบในเชิงลึกทางด้านวิศวกรรมไอ้ตรงนี้เมื่อตรวจสอบเรียบร้อยแล้วได้ผลสรุปแล้วเราถึงจะพูดได้อย่างชัดเจนว่าอาคารหลังนี้มีความมั่นคงปลอดภัยหรือไม่อย่างไรครับ
ครับ เอ๊ะ ครับ
ครับ
เอ๊ะอาจารย์อย่างนี้ต้องทดลองเจาะเสาดูหรือต้องต้องกระเทาะอะไรมาดูไหมฮะ
เราเราเรามีเรามีเครื่องมือที่เรียกว่า fire penetrometer นะครับ
ครับ
ที่เป็นลักษณะของ
อืม
fire penetration test เราทดสอบมีเครื่องมือที่ยิงเข้าไปแล้วก็ทราบว่าไอตัวความร้อนนั้นเนี่ยมันเข้าไปใน
ครับ
คอนกรีตลึกลึกเท่าไหร่ซึ่งปกติแล้วเสาเสาขนาดใหญ่
อืมครับ
เป็นเมตรห้าสิบเนี่ยเป็นเสากลมนะฮะเสาอาคารเนี่ย
ครับ
covering เนี่ยในเบื้องต้นเนี่ยน่าจะ สามถึงห้า เซนอยู่แล้วเพราะฉะนั้น สามถึงห้าเซนนี่ก็ก็หนาพอที่ถ้าหากว่าความร้อนปกติแล้วคอนกรีตเนี่ยจะทนความร้อนได้
อ๋อ
สองชั่วโมงเนี่ยเป็นอย่างต่ำ
ครับ
นะสองชั่วโมงเนี่ยก็จะผิวก็ยังปกติยังไม่มากอะไรเท่าไหร่แล้วก็การเผาก็ไม่ได้เผาที่ ความร้อนไม่ได้เพลิงไม่ได้เผาที่เสาโดยตรงเพลิงมันไปเผากระดาษและความร้อนเนี่ยมันไปอบตัวเสา
อ๋อครับ
อ่าอ่าเป็นลักษณะแบบนั้นครับ
ครับอาจารย์ครับเห็นบอกว่าตอนนี้จำเป็นต้องมีการปิดการใช้ตึกเนี่ยอย่างน้อยที่สุดก็คือห้าชั้นด้วยกันคือแปด เก้า สิบ สิบเอ็ดและสิบสองตรงนี้ต้องใช้เวลายาวนานนะครับกว่าที่จะสามารถเปิดในชั้นอื่นๆซึ่งไม่ได้ได้รับผลกระทบโดยตรงได้นะครับ
ครับคือ ปกติแล้วเนี่ยในทางในทางปฏิบัติเนี่ยหน้างานเนี่ย ตัวอาคารมันมันไม่สามารถที่จะเข้าไปทำงานได้อยู่แล้วเพราะว่าน้ำที่จะฉีดดับเพลิงในคืนในในคืนนั้นเนี่ยมันท่วมลงมาชั้น
อ๋อครับ
เก้า แปด เก้า เจ็ด หกไหลไหลลงมาข้างล่างเนี่ยมันชุ่มโชกหมดจนกระทั่งเข้าไปทำงานตามปกติไม่ได้อยู่แล้วไปตามปกติเข้าไปไม่ได้อยู่แล้วนะถึงแม้ว่าถึงแม้ว่าทางกทมจะจะสั่งปิดหรือไม่สั่งปิดผมว่าเขาทำงานไม่ได้อยู่แล้วแล้วส่วนชั้นบนสูงขึ้นไปก็
อ๋อครับ ครับ
ยังไม่ปลอดภัยในการที่จะที่จะให้เข้าไปเต็มที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะอย่างที่ผมเรียนว่าเราจะบอกว่าปลอดภัยหรือไม่ปลอดภัยก็ต่อเมื่อการตรวจสอบเชิงลึก
อืม
แต่ในเบื้องต้นเนี่ยเราก็สันนิษฐานว่าจากสภาพของ อาคารสภาพของโครงสร้างก็เชื่อได้ว่าน่าจะมั่นคง มีความมั่นคงแข็งแรงแล้วถึงแม้กำลังจะลดลงไปก็คงไม่ทำให้อาคารนั้น เสีย ความมั่นคงแข็งแรงไปแต่อย่างใดนะครับ
ครับอาจารย์ฮะอาคารทันสมัยยุคยุคนี้นะเขาจะมีลานอยู่รอบๆอาคารเนี่ยนะครับทำให้รถดับเพลิงเนี่ยเข้าไปได้ยากอย่างเอ่ออย่างกรณีของไทยพาณิชย์เป็นเป็นอย่างนี้ไหมครับแล้วจะต้องแก้ยังไงครับ
ครับ เข้าไปได้ง่ายฮะ คือปกติแล้วกฎหมายรุ่นใหม่เนี่ยอาคารสูงเนี่ยจะต้องมีถูกบังคับไว้เลยว่าจะต้องมี ที่ว่างรอบอาคารหกเมตร
อืม
อืม
ครับ
อย่างน้อยที่สุดหกเมตรเพื่อให้รถดับเพลิง เคลื่อนเข้าไปรอบอาคารได้
วิ่งเข้าไปได้เลย ครับ
โดยอิสระสามารถหมุนซ้ายหมุนขวาอะไรได้ครับ
ครับครับและอย่างไทยพาณิชย์เป็นกรณีนี้ไหมครับ
ไทยพาณิชย์ก็จริงๆแล้วก็ ดูแล้วก็ยังมีมีมีพื้นที่ในการ กว้างเนี่ย ตามตามเทศบัญญัตินะครับแต่เมื่อว่าในพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยอาจจะมี
ครับ
มี การปรุงแต่งมีมีสนามหญ้าเข้ามาเสริมมีอะไรอะไรพวกนี้มันก็เลยทำให้ถึงเวลาแล้วมันอาจจะ
ครับ ครับ
ไม่ได้เป็นพื้นที่ที่ฟรีที่รถวิ่งได้ได้ได้ตลอด
อืม
อืม
ก็อาจจะติดขัดอะไรบ้างนิดหน่อยเมื่อทำให้การเคลื่อนย้ายก็อาจจะล่าช้าไปอย่างที่อย่างที่เห็นนั่นนะครับ
ครับ ครับ ครับ
ครับครับ
อืม
ครับ
ครับอาจารย์ครับขอบคุณมากครับอาจารย์ครับ
ขอบพระคุณค่ะ
ครับครับสวัสดีครับ
ครับ ครับ
ครับ
คือคือดูแล้วต้องปรับปรุงหลายอย่างนะครับอย่างอย่างที่เมื่อกี้ดรวิทย์ตั้งข้อสังเกตกับผมก็คือบางทีเราเอากระถางไปตั้งบ้างอะไรบ้างเนี่ยหรือยกพื้นระดับขึ้นมารถดับเพลิงมาถึงปุ๊บเอาตายเป็น
ครับ ครับ อืม ครับ อืม
เป็นยกพื้นขึ้นมาจะวิ่งขึ้นไปยังไงนะครับแล้วก็บางทีก็อาจจะเป็นความสวยงามนะเป็นลานกว้างนะฮะแต่ว่ารถวิ่งขึ้นไปไม่ได้
ครับ ครับ ครับเพราะว่ารถดับเพลิงที่เราเห็นที่เป็นคันสีแดงๆเนี่ยมันไม่ได้
อย่างเงี้ยต้องปรับปรุง
ค่ะ
ขนาดเท่ากันกับรถทั่วๆไปนะครับบางครั้งเนี่ยเอื้ออำนวยสำหรับรถทั่วไปแต่รถที่มีขนาดใหญ่เข้าไม่ได้อย่างกรณีที่เห็น
อืมครับ
เลยจำเป็นต้องใช้รถกระเช้าซึ่งมีอยู่คันเดียว
ซึ่งมีอยู่คันเดียว
อืม
นะครับซึ่งรถกระเช้าที่สักครู่เมื่อเราเห็นน่ะ
ค่ะ
มันจะผอมกว่ารถดับเพลิงสีแดงอยู่พอสมควร
นะ
ครับ
ดังนั้นพูดถึงในส่วนของตัวธนาคารไทยพาณิชย์เองเนี่ยนะคะคือพนักงานที่อยู่ในสำนักงานรัชโยธินเนี่ยประมาณ สามพัน กว่าคนนะคุณผู้ชม
อืม
ตอนนี้ก็เลยต้องกระจายไปปฏิบัติงานตามสาขาอื่นๆนะคะ แล้วก็อย่างสำหรับผู้ที่เป็นลูกค้าของไทยพาณิชย์เองเนี่ยนะคะ ถ้าจะไปติดต่ออะไรต่างๆเนี่ยตอนนี้เขาก็มีไปอยู่ตามศูนย์ Data Center ที่แจ้งวัฒนะสาขาพระรามสี่ที่เป็นอาคารขนาดใหญ่นะคะ แล้วก็ลูกค้าที่จำเป็นจะต้องติดต่อสำนักงานใหญ่ก็ไปติดต่อได้ที่อาคารไทยพาณิชย์พลาซ่าตึก อาร์ ซี พี นะคะ
อืม
ตรงนั้นก็จะใช้บริการหรือว่าทำธุรกรรมการเงินที่สาขาใกล้เคียงก็ได้อย่างเช่นบางเขนหรือว่าลูกค้าที่สะดวกสาขาไหนก็ไป
อืม นะครับตอนนี้ก็สาขาที่รับผลกระทบโดยตรงก็สำนักรัชโยธิน
ครับ
ค่ะ
ครับ
นะครับส่วนที่เหลืออย่างที่ได้บอกนะครับว่าตัวข้อมูลน่ะถูกจัดเก็บเอาไว้ในลักษณะของสิ่งที่เป็น Data คือกระจายสามารถที่ไปใช้สาขาได้ตามปกติด้วย
ครับ